โครงการลูกพระดาบส เป็นโครงการพระราชดำริ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร การเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตร สมุนไพร การใช้พลังงานทดแทน และอื่นๆ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากสภาพพื้นที่ตั้งของโครงการลูกพระดาบส ซึ่งอยู่ที่ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีสภาพพื้นที่เป็นบริเวณที่น้ำทะเลเคยท่วมถึง ซึ่งจะอยู่ใกล้กับฝั่งทะเลของอ่าวไทย สภาพพื้นดินเกิดจากการทับถมของตะกอนน้ำทะเล หรือตะกอนน้ำกร่อย จึงทำให้ดินมีสภาพเป็นดินเค็ม โครงการลูกพระดาบสจึงได้ทดลองปลูกไม้ผลบนสภาพพื้นที่ดินเค็มขึ้น
สำหรับการปลูกไม้ผลบนพื้นที่ดินเค็มนะครับ โครงการลูกพระดาบสได้รับมอบหมายจากคุณแก้วขวัญวัชโรไทย ท่านเหรัญญิกมูลนิธิพระดาบส แล้วก็ท่านเลขาธิการพระราชวัง ให้ทดลองเอามะม่วงพันธุ์3ฤดูมาปลูกในพื้นที่โครงการประมาณปลายปี 2544 ปรากฏว่าปลูกไปครอบแรกนี้ 1,000 ต้นตายทั้งหมดนะครับ เนื่องจากพื้นที่โครงการเป็นดินเค็มนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ปลูกในขอบที่2ปลูกในที่ดินเค็มเหมือนเดิมปรากฏว่าตายเหมือนกันนะครับ โครงการลูกพระดาบสก็เลยคิดแก้ปัญหานะครับ โดยการ แก้ปัญหาดินเค็ม โดยการเอามะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้ซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับเข้ามาปลูกในพื้นที่โครงการ โดยการยกร่องแล้วก็ นำ การยกร่องเพื่อให้มันเกิดกระบวนการชะล้างโดยธรรมชาตินะครับ ให้ดินมีความจืดลงนะครับ โดยการกระบวนการแสงแดดแล้วก็น้ำฝน หลังจากนั้นก็เอาวงซีเมนต์นะครับมา ปลูกในวงซีเมนต์โดยเอาดินที่เป็นดินปกตินะครับมาปลูกมาเป็นวัสดุปลูก แล้วก็ หลังจากมะม่วงพันธุ์สามฤดูพันธุ์ น้ำดอกไม้แล้วนะครับ โครงการได้ปลูกขนุน กระท้อน แล้วก็ แก้วมังกรนะครับ แล้วก็มีไม้ดอกด้วยก็คือพันธุ์ไม้ดอกรัก ซึ่งทางสำนักวัง รับซื้อไว้ที่วิทยาลัยในวังหญิงนะครับ การนี้จะเป็นพันธุ์ไม้ที่สามารถจะโตได้บนพื้นที่ดินเค็มนะครับ
วิธีแก้ปัญหาเกี่ยวกับดินเค็ม อาจใช้วิธีการล้างความเค็มทำได้โดยการปล่อยน้ำจืดท่วมขังบริเวณพื้นที่ แล้วระบายน้ำออกนอกพื้นที่ หรือใช้วิธีทำร่องน้ำดักดินเค็ม ทำได้โดยขุดร่องน้ำขนาดลึกประมาณครึ่งเมตร กว้าง 1-2 เมตร หรือขุดดินทำคันดิน ซึ่งก็จะได้ร่องน้ำไปด้วย เมื่อฝนตกลงมาก็จะชะล้างความเค็มตามธรรมชาติทำให้ดินมีสภาพความเค็มลดลง วิธีการปลูกไม้ผลบนพื้นที่ดินเค็มของโครงการลูกพระดาบสคือ เมื่อยกร่องดินแล้วนำปลอกบ่อซีเมนต์มาวาง และนำดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการปลูกพืชจากแหล่งอื่นมาใส่ พร้อมกับวัสดุปรับปรุงดินอาทิ ปุ๋ยคอก แกลบ และเศษพืช ซึ่งจะช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดินมากขึ้น จากนั้นจึงนำต้นพันธุ์ไม้ลงปลูก ซึ่งในโครงการลูกพระดาบสได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดสมุทรปราการ ที่ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจและทุนทรัพย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทรัพย์ณีจันทร์มุ้ยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ดิฉันเป็นเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด ดิฉันเลยเข้า มาร่วมโครงการมาช่วยโครงการลูกพระดาบสนี้ช่วยประเทศท่าน คือว่าดินแปลงนี้คือเป็นดินเค็ม ฉันก็เลยเข้ามา ให้ยกระดับร่อง ให้สูง 40 เซน แล้วก็เวลาฝนตกมานี้ ให้น้ำเนี่ยชะดินน้ำเค็มลงทั้งร่องก็เลยดูดน้ำ พอเต็มทั้งร่องก็ดูดน้ำออกดิฉันก็เอาปอกลงแล้วเอาดินที่อื่น มาลง แล้วผสมกับปุ๋ยนี้แล้วก็เอามะม่วงมาลงสูงประมาณ 50 เซน ก็เวลาหน้าฝน ก็ไม่ต้องรดน้ำเวลาหน้าแล้งนี่ก็รดน้ำวันเว้นวัน
จากข้อมูลของเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดสมุทรปราการดังกล่าว สามารถสรุปวิธีการปลูกมะม่วงของโครงการลูกพระดาบสดังนี้ การยกร่องให้สันร่องสูงกว่าระดับน้ำที่เคยท่วมสูงสุด 0.5 ถึง 1 เมตร ร่องน้ำกว้าง 1 ถึง 1.5 เมตร โดยเว้นระยะห่างระหว่างต้นมะม่วง 6-8 เมตร และถ้าต้องการปลูกชิด ควรเว้นระยะห่างระหว่างต้นมะม่วง 4 เมตร และนำปลอกบ่อซีเมนต์มาวางบนสันร่อง และนำดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการปลูกพืชจากแหล่งอื่นมาใส่ พร้อมกับวัสดุปรับปรุงดิน เช่น ปุ๋ยอินทรีย์ 5-10 กิโลกรัม มาคลุกเคล้ากับดิน จากนั้นนำต้นพันธุ์มะม่วงความสูงมากกว่า 60 เซนติเมตรออกจากถุง แล้วปลูกมะม่วงลงกลางหลุม ปักหลักยึดต้นกันการโยกคลอน นำวัสดุคลุมดินหรือเศษพืชมาคลุมและรดน้ำ ซึ่งในหน้าแล้งควรรดน้ำวันเว้นวัน การปลูกไม้ผลบนพื้นที่ดินเค็มของโครงการลูกพระดาบส เป็นการศึกษาวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรที่ประสบปัญหาพื้นที่ที่มีสภาพเป็นดินเค็ม เพื่อให้สามารถทำการเกษตรได้